สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Natcha Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้คืออะไรนะคะ ก็พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยนะ เพราะว่าเป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ อยากให้รับแต่สิ่งดีๆไปอะไรดีๆไป อะไรที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะดูเอ่อจะใช้ไพ่ทั้งหมดสองเด็กในการดูว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะ เราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจน แล้วก็เราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะว่า มันจะมีความเกิดขึ้นจริง มีโอกาสเป็นไปได้จริงนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามา ดูตัวตนก่อน ตัวตนคนวันพฤหัสตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เช็คพลังงานกันก่อนเนาะ อืม ปัญหารอบด้านเลยแปดดาบ โอ้โห อ๋อไม่ใช่ปัญหา คิดมาก แปดดาบ Devil เรื่องเดิมเดิมอะไรเดิมเดิมคิดมากคิดวนคิดเยอะ สี่ดาบ โอ้แต่ตอนนี้พักแล้วนี่ เหนื่อย เหนื่อยคิดเยอะจนเหนื่อยแล้วก็ต้องพักแล้วตอนนี้ แปดถ้วยแล้วหาอะไรกินมีความสุข คิดไปก็คิดไม่ออกคิดวนอยู่อย่างนั้นแหละ หาอะไรกินดีกว่า <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคนวันพฤหัส ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่สิบใบแล้วนะจะเล่าให้ฟังทีเดียวนะ อืม Hermit แล้วตอนนี้ โอ้ Eight of Cups กินเก่งจริงๆ ตอนนี้ อ่า มีความเครียดมีปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคุณ Devil toxic กินเก่ง กินเก่ง มีความที่ อืม เกี่ยวข้องกับ การใช้ชีวิตที่ เอ่อ ไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองสักเท่าไหร่ Dream Space ฉันลืมเอาไพ่ Dream Space นี้ออกอะ ไม่เป็นไรหรอก Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ นักลงทุน อ่า โอเค คุณเกี่ยวข้องกับราศีมังกร คนธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎ แล้วก็คนราศีกันย์นะคะ โดดเด่นมากๆเลย คนวันพฤหัสนะคะ คุณนะเหมือนอยู่ในช่วงเวลาของ ไม่รู้เอาไงกับชีวิตอ่ะ อยากหลุดอยากไปอยากทำบางอย่างแต่ทำไม่ได้ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมาขวางคุณนะ มันอยู่ที่จิตใจของคุณ ใจคุณมันโลเล โลเลไม่แน่ใจ ไม่กล้าทำ ไม่กล้าออกจาก comfort zone กลัวไปแล้วไม่รอด ไปไปมามาคิดเยอะคิดไปแล้วก็คิดเหนื่อย มันมีความ Devil มีอะไรที่เป็น toxic อยู่ในชีวิตนะคะ มี สิ่งที่แก้ปัญหาไม่ได้ มีสิ่งที่เหมือนกับ เข้าใจมาว่า กลัวไปหมดอะไม่กล้าออกไปไหนเลย ไม่กล้าทำอะไรเลย กลัวไปหมด แล้วก็บางคนก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพนะ บางคนก็มีปัญหาปวดท้อง บางคนก็มีก็มีปัญหาสุขภาพที่ทำให้คุณกังวลไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะ เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้หาคำตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะมันมีสี่ดาบเหมือนคุณก็ สงบลงละ เออ สงบลงแล้วจากที่คิดมาก คิดมากปวดหัว คิดไปคิดมาคิดจนเหนื่อย อ่ะตอนนี้พักแล้ว หยุดพักดีกว่า ไปหา หันไปหาความสุข หันไปหา ทำงงทำงานการเงิน ตอนนี้มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นแล้วนะ มี Ace of Cups ขึ้นมา อืม ตัดใจแล้วอ่ะ อืม ตัดใจแล้วกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ ตอนนี้ก็ไป ไปโฟกัสกับอะไรที่สำคัญกว่าชีวิตอ่ะ ตอนนี้ไปโฟกัสกับเรื่องของ หาเงินดีกว่านะ เหมือนใครกับว่าบางคนก็มีปัญหาครอบครัวหรือปัญหา สุขภาพที่แก้ไม่ได้ หรือปัญหาที่ toxic ในที่ทำงานอะไรเงี้ย ตอนนี้คุณเหมือนแบบ พอละ ไม่คิดอะไรละ ฉันไปหาไปหาทำอะไรให้ชีวิตมันดีขึ้นดีกว่า ตอนนี้เหมือนคิดได้แล้วว่า อ่ะ จริงๆแล้ว เออ ไปโฟกัสกับการเงิน ไปโฟกัสกับความสุขของชีวิต โฟกัสกับการที่ได้ใช้ชีวิต กิน กินอิ่มนอนหลับมีความสุข นั่นคือสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณ เอ่อ ควรที่จะโฟกัสนะคะ ในไพ่ Hermit เข้ามา ใช่ เอ่อ เป็นช่วงที่ใช้เวลาแบบว่า นิ่งๆ เงียบๆ เก็บตัวนะ ช่วงนี้คนวันพฤหัส เก็บตัว Ace of Cups The Death เหมือนได้จบกับอะไรบางอย่างไปนะ แล้วก็มี Dream Space เก็บเนื้อเก็บตัวมาก ไม่วุ่นวายกับใคร ไม่แล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาวุ่นวายวุ่นวายกับคุณด้วย เหมือนเป็นช่วงที่กำลังคิดไตร่ตรองพิจารณาชีวิตว่า จะทำยังไงต่อไป เพราะว่าปัญหาที่คุณมีอยู่มันแก้ไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วย ตอนนี้พยายามที่จะคิดที่จะเรื่อง จะแก้ปัญหาเรื่องของ เรื่องของการเงินนะคะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องของการเงินที่แบบ อืม เนี่ย ตอนนี้กำลังคิดจะเอาเงินไปลงทุน มีเงินอยู่ก้อนนึง กำลังคิดอยู่ว่าจะลงทุนทำอะไรดี อยากจะทำในสิ่งที่คุณรัก ตอนนี้อยากจบแล้วกับอะไรที่ว่ามันมันปัญหาไม่จบนะ มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องที่ทำงาน toxic ทำให้คุณคิดมากอะไรมาก แล้วก็เรื่องของครอบครัวที่เอ่อมีปัญหากันแล้วทำ มันวุ่นวายอ่ะ มัน มัน มันรบกวนจิตใจ แล้วก็สุขภาพตอนนี้ก็คือคนวันพฤหัสก็ พักแล้ว ไม่คิดเรื่อง เรื่อง เอ่อ เรื่องทุกข์ๆแล้ว ตอนนี้ก็มาโฟกัสกับชีวิต กำลังที่จะ วางแผนลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณกำลังจะได้จบกับอะไรบางอย่าง เราไปเริ่มใหม่นะ บางคนก็ ออกจากงานเลยลาออกจากงานตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็ไปทำธุรกิจของตัวเอง ลงทุนทำอะไรของตัวเองมีความสุขกว่า เพราะว่าไอ้ที่คุณอยู่มันมีปัญหา toxic มากมายในที่ทำงาน นะแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีไพ่ Hermit นะ คนพฤหัสวันพฤหัสจะต้องสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่พลังงานตรงนี้เป็นคนที่เอ่อใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่แล้ว เป็นคนที่ไม่ได้ติดหรูอยู่แพง เป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขกับการกินอิ่มนอนหลับ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังมองหาทำธุรกิจของของตัวเองที่สิ่งที่ใจอยากต้องการ สิ่งที่ใจรักนะ ตอนนี้โฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนวันพฤหัส ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คืออะไร สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนวันพฤหัส คือ อืม Chariot คุณชัยชนะ ชัยชนะ ที่ยิ่งใหญ่ การเดินทาง ทางไกลนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้ ต่างประเทศ เก้าไม้ เก้าถ้วย โอ้โห เสน่ห์ ใครที่ตั้งใจจะไปทำเกี่ยวกับของกินนะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ขายดี มีเสน่ห์เลยนะ ห้าเหรียญหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมห้าเหรียญเข้ามา แล้วหกถ้วย อืม สิ่งเก่าวนกลับนะคะ ลูกค้าเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนที่เคยรู้จักสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไปอาหารเก่าๆอะไรเก่าๆที่คุณเคยไป สิ่งเก่าวนกลับ Hierophant อืม เนี่ย เป็นคนมีของจริงๆ เมื่อกี้ก็ Hermit อันนี้ก็ Hierophant สวดมนต์ไหว้พระ The Death มาเห็นไหมแน่จริง สิ่งที่กำลังจะจบลงเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งใจให้จบลงนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะต้องจบกับอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณ เจออยู่ณตอนนี้ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย มันจะต้องจบ เขากำลังปัดเป่าอุ้ยไพ่ The Sun เขากำลังปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกนะคะ ให้เข้าใจนะว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับชีวิตใหม่ ความโชคดีความสำเร็จ ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่ง The Sun ฟ้าเปิดทางชีวิตใหม่ ทางใหม่ เงินงานความสุขความโชคดี กำลังเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์ คุณได้ชัยชนะแน่นอน Chariot ตามมา มี Chariot เดินทางไกลชัยชนะประคับประคอง มีทั้งดีทั้ง เรื่องของ Toxic Devil อะที่คุณเจออยู่นะตอนนี้นะ คุณจะเอาชนะมันได้ อะไรที่เป็นเรื่อง toxic รบกวนจิตใจคุณ คุณจะเอาชนะมันได้ เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะ มันมีก้าวไม้เข้ามาปัญหาเยอะอะไรเยอะแต่ อืม The Death มันมันเหมือนชีวิตคุณอะ มีแต่ปัญหาทำอะไรก็ไม่ดีช่วงนี้นะ แต่เดือนกุมภาพันธ์นะ มันจะจบลงได้ไพ่แบบเหมือนคุณพยายามจะทำอะไรบางอย่าง แต่มันมีอุปสรรคมาขัดขวางคุณรอบด้านเลยอะเดือนเดือนเนี้ยกุมภาพันธ์เนี้ย แล้วคุณเข้าใจไหมว่าไพ่นะเขาบอกว่า เนี่ยเดือนนี้นะ คุณจะได้เจอบททดสอบ เงินก็จะหมด งานก็จะตกงาน ปัญหา toxic ความรักครอบครัวการงานปัญหารอบตัว แต่บททดสอบนี้นะ เขากำลังผลักดันให้คุณออกจากจุดนี้เพื่อที่คุณจะได้ไปเจอ อะไรที่ดีกว่า จบด้วยไพ่ The Sun ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ว่าคุณเจออะไรเดือนกุมภาพันธ์นี้จบด้วยไพ่ The Sun คือฟ้าเปิดทางกำลังผลักดันให้คุณไปสู่จุดที่ดีกว่า ความโชคดีไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ของบรรดาไพ่ทารอตการเงินนะคะ ความที่สุดของที่สุดเรื่องของการเงินการงานความรักความสุขโชคดี กำลังจะเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะได้จบแน่ๆ จะได้จบกับอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ เพราะ สิ่งที่ถ้าคุณไม่จบนะ ชีวิตคุณจะไม่ไปไหนไม่มาไหน ตอนนี้มันเหมือนเหมือนช่วงที่คุณ จะได้หมดเวรหมดกรรมจาก ปัญหา toxic ตรงนี้แล้วอะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังจะจบบางคนกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ บางคนกำลังจะตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่างเพื่อชีวิตตัวเองที่ดีกว่านะ ตอนนี้ทำเลย ต่อให้คุณไม่ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะผลักดันให้คุณได้จบกับมัน แล้วไปเริ่มทำอะไรที่ดีกว่าเพื่อชีวิตคุณ เพราะว่าดวงของคุณมันเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้ดวงของคุณจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ได้ไพ่ The Sun เข้ามา เหมือนแบบเงินก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดี คนเก่าปัญหาเก่าอะไรเก่าตอนนี้จะจบ ใครที่ทำ เรื่องของการค้าขาย มันมีเก้าถ้วยเข้ามาคุณเสน่ห์เยอะ เสน่ห์ไปไหนก็มีแต่คนรัก เจ้าสำราญ มีความสุขกับชีวิต กุมภาพันธ์นี้นะคุณเอ้ย จะได้จบแน่นอน อะไรที่ toxic บางคนจบปัญหาเรื่องของการที่อาจจะใช้ชีวิตที่ไม่ไม่ healthy อ่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ toxic นะ เช่น การใช้ชีวิตที่ไม่ดีใช่ไหม อาจจะอาจจะนอนดึก ดื่มเยอะ กินอาหารไม่ดีกับสุขภาพ ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องของ ปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย กุมภาพันธ์นี้นะ คุณได้จบแน่นอน ไพ่ The Death ขึ้นมา ไพ่ The Death ขึ้นมา ไพ่ Hierophant ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า เอ้ย มันถึงเวลาต้องจบแล้ว มันได้เวลา ได้เวลาผลักให้คุณไปสู่จุดที่ดีกว่าแล้ว The Sun นี่ ความสำเร็จ ความโชคดีที่สุดของที่สุดในเรื่องของความเงินงาน ความรัก ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ กำลังจะเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัส ฉะนั้น เราจะมาดูไพ่อีกเด็กหนึ่งนะ ว่าเขาจะ บอกเราว่าอะไรอีก ขอดูหน่อย สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคน คนวันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใครตัดสินใจ เอ่อลาออกจากงานก็ออกไปเลยนะคุณ ตอนนี้เหมือนแบบลาออกจากงานแล้วเครียดใช่ไหมลาออกแล้วแบบเหมือนยังหางานไม่ได้อะ ไม่ต้องห่วงสิ่งที่ดีกว่ากำลังรออยู่ข้างหน้า คุณได้ไพ่ The Sun ขึ้นมามันฟ้าเปิดทางอ่ะเขากำลังผลักให้คุณออก ออกไปจากจุดนี้อ่ะมันต้องออกแล้วชีวิตคุณจะต้องได้ได้ดีกว่านี้แล้วอะไรประมาณนี้นะ อืม อ่ะสิ่งดีๆ The Fool โดดเด่นหน้าตาดีมีชื่อเสียง อืม อะไรที่มาทำทิ่มแทงจิตใจคุณเนาะคุณจะคุณจะคุณจะจบกับมันนะเนี่ย เนี่ย Hierophant ขึ้นมาอีกแล้วว่าคุณมีของนะมีของดีไหว้พระสวดมนต์นะคะ ไหว้พระสวดมนต์นะคุณ Hierophant ตามมารอบที่สองแล้วนะเนี่ย อืม The World หลุดออกไปสู่โลกกว้าง หลุดออกไปสู่ความสำเร็จ การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น เหมือนปลูกต้นไม้แล้วได้รับผลตอบแทนอะเหมือนแบบว่าสิ่งที่คุณลงทุนทำออกไปลงไปแล้วอะกำลังได้รับผลนะ ปลูกต้นแอปเปิลไว้แล้วหลายปี ตอนนี้ก็ได้กินดอกกินกินผลสิกินลูกแอปเปิลไปไม่จบไม่สิ้นนะคะ สิ่งที่คุณทำเอาไว้มานานแล้ว เดือนกุมภาพันธ์นี้สำเร็จโอ้โหเงิน เงินเงินเงิน ถ้าใครที่ ได้ออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นลงทุนทำอะไรของตัวเองนะ กุมภาพันธ์นี้ อาจจะมีติดติดขัดขัดขัดอะช่วงแรกแต่ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ฉะนั้นถ้าใครที่ทำ ธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือว่าจะเป็นงานประจำก็แล้วแต่คุณจะต้องไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะ ใครเปิดร้านขายของไหว้เจ้าทงเจ้าที่ให้ดีให้ถูกต้องนะคะ คุณจะได้รับ ความสำเร็จ The Fool โด่งดังมีชื่อเสียง มีความสุข การเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ การเดินทางไกล ชีวิตที่มีอิสรภาพ จริงๆนะ อะไรที่มันเหมือนแค่เพราะว่าคุณได้ไพ่ Devil กับไพ่ไพ่ดาบอะไรสักอย่างจำไม่ได้ นั่นแหละ คือมันมีความ toxic มันมีความที่ฉุดรั้งอิสรภาพของคุณไว้อะเหมือนนกน้อยในกรงทองอะ เหมือนจะอยู่ดีมีความสุขแต่ฉันไม่ต้องการจะอยู่ตรงนี้ แล้วฉันก็ ไม่กล้าที่จะออกไป กุมภาพันธ์นี้ อิสรภาพมาเต็ม เดินทางท่องเที่ยวกินเที่ยวช้อปปิ้งมีความสุข อิสระหลุดพ้นจากบ่วง หลุดพ้นจากปัญหา toxic โด่งดังหน้าตาดีมีชื่อเสียงมีความสุขสนุกสนานการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น การเดินทางการผจญภัยชีวิตใหม่เกิดขึ้น อยาก move on เรื่องของความเจ็บปวดในใจนะ อะไรที่มันทิ่มแทงใจคุณอยู่ ความเจ็บความปวดปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องของระบบช่องท้อง ผ่านชนะสู้มันได้อะ Page of Swords คือเหมือนแบบ ฉันฉันจะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นเออมันอะ มีปัญหาแล้วฉันก็จะสู้มัน ฉันจะออกไปผจญภัยโลกกว้าง จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ฉัน ฉันจะฉันจะไปฉันมีความสุข มันพอแล้วกับสิ่งนี้ พอแล้วกับปัญหาแบบเดิมๆแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วย คุณเอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำเลย อยากทำอะไรทำเลย คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวปัญหาที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้า ถ้าคุณไม่ก้าวออกมาสิ ปัญหาหนักกว่าเก่า เพราะชีวิตคุณไม่ไปไหนไม่ไหน มีแต่จะดิ่งลงดิ่งลง อย่างที่บอกคือมันเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังผลักให้คุณออกเห็นไหม เนี่ย ถือคาถามาแล้วว่า ไปไปได้แล้ว ไปสู่ชีวิตใหม่ได้แล้ว ถึงเวลาที่จะต้องไปเพื่อชีวิตที่ดีกว่า มันจะต้องไปได้แล้ว เราคุ้มครองเธออยู่ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ไพ่ Hierophant ออกไปสู่โลกกว้างเกี่ยวข้องกับ มีไพ่ The World เดินทางไกล นะ เดินทางไกล โลกออนไลน์ ต่างประเทศ โลกกว้าง เป็นคนที่จะมี ถ้าคุณทำธุรกิจใดๆนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้มีชื่อเสียงโด่งดัง ยิ่งถ้าใครทำออนไลน์ทำโซเชียล ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ มีเจ็ดดาบ มีเก้าดาบ หืม ไออาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เออ ทุกข์ใจเหนื่อยหน่อยนะ เรื่องของการหาเงิน เพราะว่ามันเหมือนคุณจะโด่งดังมีชื่อเสียง แล้วคุณก็จะแบบเหนื่อยอ่ะ อืม บางคนทำมันมีดาบเยอะ บางคนเป็นทหารเป็นตำรวจนะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งาน เอ่อ เหนื่อยเหนื่อยหนักหนักตากตำอ่ะ เออ บางคนก็ทำเกี่ยวกับขายของก๊อปของหนีภาษีอารมณ์ประมาณเนี้ย หรือบางคนก็ต้องแบบมีการซ่อมสร้างอะไรบางอย่างนะ เพื่อเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตคุณนะคะ จะสำเร็จนะ กุมภาพันธ์นี้ได้แบบคุณได้ไพ่ The World ได้ไพ่ The Fool เข้ามา คุณชีวิตคุณหลุดอะ ชีวิตหลุดโลกอะอิสรภาพความโด่งดังความสำเร็จมันมาอยู่แล้ว เงินก็มาอยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาดันคุณอยู่ ไม่อยากออกคุณก็จะได้ออกจริงจากจุดนั้นนะ เกี่ยวข้องกับงานที่เป็นงาน เอ่อ เป็นคน เอ่อ มีความสามารถนะ พิเศษ เป็นคนที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานหาเงิน เช่น อาจจะเป็นช่างเสริมสวย อาจจะเป็น คนที่เก่งเฉพาะด้านนะคะ อ่า วิศวะอะไรอย่างนี้ เก่งเฉพาะด้านไปอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่เป็นนักขาย ขายเฉพาะสินค้าอะไรประมาณเนี้ย อืม การเงินสิบเหรียญจากที่เมื่อกี้คุณแบบว่าห้าเหรียญ ห้าเหรียญนะ จากที่แบบเงินแทบไม่เหลือเลย เหลือนิดหน่อย แล้วอยากไปลงทุนใช่ไหม เดือนกุมภาพันธ์นี้เงินจะเยอะขึ้นจากสิบเหรียญ เอ้ย จาก จากห้าเหรียญเป็นสิบเหรียญน่ะ เงินเยอะเป็นเท่าตัว การเงินหมุนดีขึ้นอะไรดีขึ้น ด้วยความสามารถความขยันและด้วยแรงอธิษฐาน แรงอธิษฐานแรงช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้ ชีวิตที่ปรารถนา คุณจะได้อิสรภาพที่ มากขึ้น คุณจะได้มีความสุข ได้โลดแล่น มีการผจญภัย ได้ชีวิตใหม่ ได้เจอผู้คนมากมาย ได้เจอโลกกว้าง บางคนทำงานโซเชียล หรือบางคนเปลี่ยนไปทำงานที่ค้าขาย หรือได้เจอผู้คนเยอะแยะ สิ่งที่คุณลงทุนทำไปไว้นะคะ นานเหมือนแบบ สิ่งที่คุณลงทุนไว้ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลสำเร็จแล้ว เงินเยอะขึ้นมาก การเงินหมุนคล่องตัว สิบเหรียญเนี่ยก็ประมาณหลักสี่หมื่นห้าหมื่นหลักแสน นะ มีทั้งแปดเหรียญ มีทั้งสิบเหรียญ ขยันทำงาน คุณเป็นคนขยันอยู่แล้ว หาเงินได้อยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย มีแบ็คดีด้วย เนี่ย ไม่ต้องห่วง สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เรื่องเงิน เรื่องความอิสรภาพ เรื่อง เรื่องการโด่งดัง มีชื่อเสียงความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน อะไรที่เป็นปัญหาคาใจคุณอยู่ จบค่ะ โดนปัดออก โดนให้ออก เหมือนคำสั่งมาจากฟ้าดินเลยว่า หมดแล้วพอแล้ว อย่ามายุ่งกับลูก ลูกสาวฉัน อารมณ์ประมาณนี้ อืม อะไรไม่ที่ไม่ดีนะ ฉันปัดออก อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะไพ่ Oracle Be Antarctic อืม นะ นั่นไง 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 บอกว่าอย่าปล่อยให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาฉุดรั้งชีวิตตัวคุณ ให้เป็นตัวคุณแบบ be your best self เหมือนแบบ เป็นตัวคุณแบบในรูปแบบที่ดีที่สุด เออ เป็นตัวตัวตัวของตัวเอง อย่าไปฟังความคิดเห็นของคนอื่น เนี่ย ให้รักตัวเอง ความสำเร็จกำลังรออยู่ข้างหน้า บางคนก็แบบเหมือนคุณจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรามีแต่คนขวาง เอ๊ะอย่าไปทำ ทำแล้วไม่ดี ทำแล้วเป็นอย่างนั้น ทำแล้วเป็นอย่างนี้ อย่าไปเชื่อ ให้เชื่อตัวเอง ให้เชื่อเซนส์ตัวเอง คุณมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เนี่ยเขาบอกว่า <laughs> communicate with spirit ให้พูดคุย เมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุ ให้พูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณอยากได้อะไร ให้คุยกับท่าน ท่านเท่านั้นที่จะบันดาลพร บันดาลสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริง ไม่ใช่ป้าข้างบ้าน ไม่ใช่คนข้างบ้านหรือใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักคุณที่ไม่รู้ว่าคุณมีความสามารถอะไร ให้เชื่อตัวเอง อย่าไปเชื่อคนอื่น แล้วคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรบนบานนั่งสมาธิทำสมาธิเนี่ย สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ขอพรดีๆ เอาชัวร์ๆว่าอยากได้อะไร เขียนออกมาก่อนนะ ก่อนที่จะขอ เขียนออกมาก่อนว่าอยากได้อะไร เพราะว่าเวลาถึงจุดที่เราจะขอเราจะงงว่า เอ้า สรุปฉันอยากได้อะไร งงกับชีวิต นึกออกไหม เขียนออกมาก่อน บอกเลยว่าข้อหนึ่ง อยากให้ประสบความสำเร็จเรื่องงาน ทำงานอะไรก็บอกไป สมมติวันนี้จะทำ YouTube ขอให้ประสบความสำเร็จ แบบนี้แบบนี้ได้เงินแบบนี้แบบนี้ อะไรเงี้ย หรือบางคนจะไปติดต่อเรื่องเอกสารก็ขอให้เอกสารวันนี้สำเร็จไปได้โดยดี นี่ มันต้องเขียนออกมาให้ชัดเจนเพื่อสิ่งที่เขาจะได้รู้ว่าหนูอยากได้อะไรคะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็กำลังรอดูอยู่ว่าคุณจะขออะไร เหมือนคุณคิดเยอะไปหมด ไม่รู้เอายังไงกับชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็งงว่าสรุปว่าอยากได้อะไรล่ะลูก กำลังจะรอให้พรอยู่นี่ อยากได้อะไรพูดออกมา ความสำเร็จรออยู่ เราให้แน่นอน อย่างเงี้ย Look in the mirror อืม อันนี้คมมากเลยนะ คุณอยากได้แบบไหน คุณก็ต้องทำแบบนั้น ใจเขาใจเรา reflection หรอ เรียนรู้เติบโตไปกับมัน หยุดโทษตัวเองนะ หยุดโทษตัวเอง คุณ คุณเป็นแบบไหน คุณก็ได้แบบนั้น เหมือน เหมือนคุณอะนั่งส่องกระจก ลองส่องกระจกดู คุณส่องกระจกคุณเห็นใคร ก็คือตัวคุณใช่ไหม ไม่ใช่คนอื่นเลย คุณอยากได้แบบไหน คุณก็ทำแบบนั้นสิ ไหนนึกออกไหมว่า เหมือนกับว่า เขาอยากให้คุณมองกระจก เราดูซิว่าเนี่ย คนอยู่ตรงหน้าคนเนี้ย ดูซิว่า เฮ้ย เออ หน้าตาแบบนี้นะ ฉันคนคนนี้นะ เออ ไม่ได้ดูแลตัวเองนานแล้วเนาะ ไม่ได้รักตัวเองนานแล้วเนาะ ให้กลับมารักตัวเอง ให้กลับมารักตัวเอง อย่าไปโทษตัวเอง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว เราคือผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตของเรา ไม่ใช่คนอื่น ตัวเราคือตัวเราอะ เราจะไปฝืนให้เป็นแบบคนอื่นไม่ได้ เห็นไหมภาพก็บอกอยู่ว่า เนี่ยมองส่องกระจกดู คุณก็เห็นว่าเนี่ยก็เนี่ยก็คือตัวคุณไม่ใช่คนอื่นเลย เหมือนบางคนไปเจอแบบว่าคุณอยากเป็นนักร้อง แต่ป้าข้างบ้านบอกว่า เฮ้ย เป็นไม่ได้หรอก ไอ้นู่นอะไปแข่งมาแล้วก็แพ้ เป็นสิบปีก็ยังไม่เห็นชนะ อะไรเงี้ย คุณก็เลยคิดว่า เออ หรือว่าฉันทำไม่ได้วะ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยอยากให้คุณลองมาส่องกระจกมองดูตัวเองสิ พิจารณาสิเนี่ย เนี่ยตัวคุณ คุณเป็นแบบนี้ คุณคือแบบนี้ คุณร้องเป็น คุณก็ร้องเป็น คุณมีความสามารถแบบนี้ มันก็คือของคุณ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ ก็บอกว่า อย่าโทษตัวเองนะ ให้รักตัวเอง อะไรที่เป็นเรื่องที่ลบๆอ่ะ ให้เปลี่ยนมาเป็นพลังบวก Master the Dance Master the Dance มันเป็นช่วงที่ชีวิตวุ่นวายเนาะ มันเหมือนมีอะไรที่เข้ามากระทบจิตใจคุณมากขึ้นตอนนี้ จะต้องเป็นช่วงที่คุณ กลับมานั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ทำจิตใจให้สงบ และต้องเป็นช่วงที่เหมือนคุณจะต้องหยุดพัก จบปัญหา เพื่ออ่าต้องจบปัญหาแล้วก็จะต้องหยุดเพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวต่อไปในจุดที่ดีกว่า นะตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่ต้องปรับ balance ปรับสมดุลกับชีวิตนิดนึง อะไรที่เยอะเกินไปอะไรเนี่ย ที่ผ่านมาปัญหา toxic มันเยอะ มันเครียดอะ ต้องอยู่กับธรรมชาตินะ อยู่กับธรรมชาติ relax ไปสปาไปนวดก็ได้ ไปเดินใต้ต้นไม้ ทำอะไรที่มีความสุข อยู่เงียบๆอยู่กับคนเดียว กลับมาสวดมนต์ไหว้พระแล้วพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณเป็นคนที่วันวันพฤหัสเป็นวันครู วันครูเป็นวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องสวดมนต์ไหว้พระประจำห้ามขาดนะ เพราะว่าการสวดมนต์ไหว้พระเป็นการร้องขอเป็นการขอพรเหมือนเหมือนเรานึกออกไหมว่าในเรื่องของ spiritual อ่ะการสวดมนต์ไหว้พระ เหมือนเราพูดคุยกับผู้ใหญ่ที่ปกป้องดูแลเราอยู่เหมือนเราคุยกับญาติผู้ใหญ่เราอ่ะ เหมือนคุยกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายว่าเออเนี่ย อยากได้แบบนี้นะ เออชีวิตเป็นแบบนี้เล่าให้เล่าให้ท่านฟัง มีปัญหาอะไรทุกข์ใจอะไรเล่าให้ท่านฟัง แล้วแล้วเนี่ยแล้วท่านก็จะเมตตาเอ็นดูท่านก็จะให้พรเราเอง นี่คือ นี่คือเหตุผลของการสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือจิตใจเราจะสงบลง เราจะมีสมาธิมากขึ้น คนเกิดวันพฤหัส ต้องสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ห้ามขาด คุณเกิดวันครูนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีของมีครูปกป้องรักษาอยู่ practice daily นะคะ ทำ small step ทุกวันนะ ทำทุกวันสม่ำเสมอ ทำวันละนิด วันละหน่อย แต่ทำสม่ำเสมอ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งใจทำไว้ สมมติบางคนมีโปรเจกต์ที่จะทำ เปิดร้านเป็นของตัวเองนะ ก็ค่อยๆทำ ทำวันละนิดวันละหน่อย หาความรู้เพิ่มเติม ทำวันละนิดวันละหน่อย ทำสม่ำเสมอ แล้วทุกๆวันที่ทำลงไปมันก็จะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเองนะคะ ต้องทำทุกวันแล้วทำแบบไม่เครียดด้วยสะสมความสำเร็จนะ ทำให้มีความสุขในแต่ละวันสะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆ แล้ววันของคุณก็จะมาถึงเอง มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณจะต้อง ต้องเอ่อผ่านบททดสอบนี้ไปนะ เป็นช่วงที่เจอปัญหาวุ่นวายเยอะแล้วอะ แล้วคุณก็จะต้องมาหยุดพัก เคลียร์อะไรที่ไม่ดีออก เพราะว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังจะเอาสิ่งที่ดีๆให้คุณ ตอนนี้สวดมนต์ไหว้พระแล้วขอพร แล้วทำใจให้สงบ ทำอะไรก็แล้วแต่ ค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเองนะ ตามที่ไพ่บอกก็คือเรื่องของการเงินคุณจะดีขึ้นเอง ค่อยเป็นค่อยไปเดือนกุมภาพันธ์นี้สิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้คนวันพฤหัสนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน มีความสุขสมหวังในความรัก ขอบคุณที่ติดตาม Natcha Tarot และพบกับนัทใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ